สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวสุดล้ำนะครับผมอาจจะคุ้นๆเสียงพวกเราสองคนอยู่บ้างนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เพราะเราก็ไปช่วยพากย์ช่วยเล่าให้หลายช่องเลยล่ะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากฟังแบบเจาะลึกจริง ๆ จัดเต็มเรื่องการเปิดโปงข้อมูลลับ หรือที่เขาเรียก Alien Disclosure เนี่ยนะฮะ ต้องมาที่นี่เลย
ใช่แล้วค่ะ ใครที่แบบว่าติดตามปรากฏการณ์ทางอากาศที่มันอธิบายไม่ได้หรือ UAP อย่างใกล้ชิด หรือบางคนก็ยังเรียกติดปากว่า UFO อยู่อะนะคะประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
แน่นอนครับ เพราะงั้นถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณล่วงหน้าเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ เกริ่นเกินพอหอมปากหอมคอแล้ว วันนี้มีเรื่องใหญ่มาอัปเดตกันเลยครับ กับข่าว UFO Hearing หรือว่าการไต่สวนสาธารณะเรื่อง UAP รอบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ค่ะ
บอกเลยว่ารอบนี้น่าจับตามองมากๆครับ มีทั้งคนคุ้นหน้าคุ้นตา มีทั้งหน้าใหม่แบบแกะกล่องเลย แล้วก็มีประเด็นให้ลุ้นกันเยอะเลยทีเดียว
ยืนยันแล้วนะคะว่าเป็นวันที่ 9 กันยายนนี้ค่ะ เวลา 10 โมงเช้าตามเวลาตะวันออกของสหรัฐนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ถ่ายทอดสดทางช่อง C-SPAN ด้วยค่ะ เผื่อใครอยากติดตามสด
โอเค งั้นเรามาแกะกล่องรายชื่อพยานกันเลยดีกว่าครับว่า ใครจะมาให้การในรอบนี้บ้าง แล้วแต่ละคนเนี่ยมันน่าสนใจยังไง จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมานี่ มีทั้งคนที่เคยมีบทบาทสำคัญ แล้วก็มีคนที่โปรไฟล์น่าสนใจแต่ยังเป็นปริศนาอยู่
ค่ะ หลักๆที่ยืนยันแล้วตอนนี้มี 4 ท่านนะคะ คือคุณเจฟ เนทลีจากกองทัพอากาศหรือ Air Force
ครับ
นาวาตรีอเล็กซานเดอร์ วิกกินส์จากกองทัพเรือหรือ Navy
อือหือ
คุณจอร์จ แนปนักข่าวสืบสวนสอบสวนชื่อดังเลยค่ะ ด้าน UFO UAP โดยตรง
คนนี้ตัวตึง
ใช่ค่ะ แล้วก็คุณดิลเลน บอร์แลนด์ซึ่งอันนี้ถือเป็นพยาน UAP หน้าใหม่เลยมาจากกองทัพอากาศเหมือนกันค่ะ
โอ้โห ครบเลย ทัพอากาศ ทัพเรือ นักข่าว แล้วก็มีตัวละครลับอีก น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มกันที่คนแรกเลย คุณเจฟ นาทาลีจาก Air Force คนนี้มีstory เบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ คุณนาทาลีเนี่ยเขาเป็นพยานคนสำคัญในเหตุการณ์ที่ฐานทัพอากาศแวนเดนเบิร์กเมื่อปี 2003 โน่นเลยค่ะ
นานมาก
เกี่ยวกับวัตถุบินลึกลับรูปทรงสี่เหลี่ยมสีแดงๆ ขนาดยักษ์ใหญ่เลยนะคะ
เหตุการณ์นั้นนี่ถือว่าเป็นเคสคลาสสิกเคสหนึ่งเลยนะ เกิดตอนกลางวันแสกๆเลยประมาณ 8.45 น
ใช่ค่ะ เช้าอยู่เลย
วันที่ 14 ตุลา 2003 พยานที่เป็นผู้รับเหมาของบริษัทโบอิงซึ่งก็ทำงานอยู่ด้านนอกอาคาร เห็นวัตถุสี่เหลี่ยมสีแดงๆ ขนาดแบบใหญ่ประมาณสนามฟุตบอลเลยนะ
ใหญ่มาก
ลอยนิ่ง ๆ อยู่เหนือฐานปลายกลางอุดเลยครับ แบบไม่มีเสียง ไม่มีไอพ่น ไม่มีปีก ไม่มีใบพัดอะไรทั้งนั้น โคตรแปลก
แล้วพยานกลุ่มนั้นเนี่ย เป็นวิศวกรแล้วก็ช่างเทคนิคที่ทำงานในโครงการป้องกันขีปนาวุธระดับ Top Secret ด้วยนะคะ
โอ้โห ยิ่งน่าเชื่อถือไปอีก
ใช่ค่ะ มันเลยเพิ่มน้ำหนักให้คำให้การมาก ๆ แล้วคุณนาเทลลี่เนี่ย ในฐานะเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ ก็ได้บันทึกรายละเอียดลงในเอกสาร Air Force Form 53 ซึ่งมันเป็นแบบฟอร์มบันทึกเหตุการณ์ประจำวันของฐานทัพอากาศเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
คือใช้ลงบันทึกทุกอย่างตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปจนถึงเหตุการณ์สำคัญๆแบบนี้ โดยระบุชัดเจนเลยว่าเป็น unidentified flying object ค่ะ
UFO ชัด ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ หรือวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ได้
แล้วที่มันพีคคือตอนนั้นน่ะ ทั้งหอควบคุมการบิน หน่วยตรวจสภาพอากาศ หรือแม้แต่เรดาร์เช็คกันให้วุ่นเลยครับ แต่ไม่มีใครตรวจเจออะไรผิดปกติแถวนั้นเลย
ไม่มีอะไรเลย
แล้วสุดท้ายไอ้วัตถุลึกลับนั้น มันก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออก แล้วก็หายลับไปหลังเนินเขา ทิ้งไว้แต่ความงงเลยครับ
ลึกลับเกิน คาดว่าในการไต่สวนครั้งนี้นะคะ คุณนาทาลีก็จะมาให้การยืนยันรายละเอียดของเหตุการณ์ที่วันเดนเบิร์ก
ครับ
รวมถึงขั้นตอนการดำเนินงานในฐานะเจ้าหน้าที่ แล้วก็ที่น่าจับตายิ่งกว่านั้น คือมีข้อมูลแว่วๆมาว่า เขาอาจจะเปิดเผยประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเผชิญหน้ากับ UFO หรือ UAP ด้วยตัวเองด้วยค่ะ
เฮ้ย จริงดิ
ซึ่งอันนี้ยังไม่มีใครทราบรายละเอียดเลยค่ะ
โอ้โห ถ้ามีประสบการณ์ตรงด้วยนี่ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลย อ่ะ มาต่อกันที่คนที่ 2 ครับ นาวาตรีอเล็กซานเดอร์ วิกกินส์จากกองทัพเรือหรือ Navy คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์สำคัญเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ นาวาตรีวิกกินส์เป็นหนึ่งในนักบิน FA-18 ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เผชิญหน้าวัตถุรูปทรงทิกแท็กอันโด่งดังเลย
อ๋อ ทิกแท็ก เคสในตำนาน
ใช่ค่ะ ที่เกิดขึ้นกับกองเรือบรรทุกเครื่องบินนิมิตซ์ในปี 2004 นะคะ
ครับ
เขาไม่ได้เป็นนักบินที่บันทึกวิดีโอ FLR1 ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ แต่เขาเป็นนักบินในฝูงบินที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเลย แล้วก็มีรายงานด้วยว่าเขาเป็นคนเห็นวัตถุทิกแท็กเป็นลำที่ 4 หลังจากที่ลำอื่นๆ บินหายไปแล้วค่ะ
โห เคสทิกแท็กเนี่ย เป็นกรณีศึกษาสำคัญมากนะ ที่มีทั้งคำให้การจากนักบิน มีเรดาร์จับภาพได้ แล้วก็มีวิดีโอประกอบอีก
ชัดเจนมาก
การมีพยานจากเหตุการณ์นี้มาให้การโดยตรงในสภาเนี่ย ถือว่าสำคัญมากเลยครับ
ใช่ค่ะ การให้การของนาวาตรีวิกกินส์เนี่ยจะช่วยยืนยันรายละเอียดจากมุมมองของนักบินที่อยู่ในสถานการณ์จริงเลย อาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะการบินของวัตถุ หรือว่าสิ่งที่เขาประสบพบเจอในวันนั้น ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ ต่อการทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้
ทำให้ภาพรวมของเหตุการณ์นิมิตมันชัดเจนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงคนที่สร้างเสียงฮือฮาที่สุดในการประกาศรายชื่อครั้งนี้ครับ จอร์จแนป
คนนี้เลย
นักข่าวระดับตำนานสาย UFO UAP คือการเชิญนักข่าวมาเป็นพยานนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับ
ถือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆค่ะ แต่ก็น่าตื่นเต้นมากๆเหมือนกันนะ คือโดยปกติแล้วคณะกรรมาธิการเขามักจะเชิญเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่รัฐ หรือผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคมาให้ข้อมูลโดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนในวงการคนมีข้อมูล
ก็เลยทำให้เกิดคำถามแล้วก็การคาดเดาตามมาเยอะแยะเลยค่ะ
นั่นสิครับ คือผมเข้าใจนะว่าแกเป็นนักข่าวที่เกาะติดเรื่องนี้มานานมาก มีผลงานเยอะแยะเลย แต่การมาให้การในสภามันก็ต่างจากการรายงานข่าวทั่วไปไงครับ เลยสงสัยว่า เอ๊ะ เขาจะมาในบทบาทไหน จะมาเปิดโปงข้อมูลเชิงลึกที่ได้จากการสืบสวนมาหรอ หรือจะมาให้มุมมองในฐานะคนที่แบบคลุกคลีกับเรื่องนี้มาหลายสิบปี
อืม
แต่ก็นั่นแหละ การที่เขาเป็นนักข่าว มันจะไม่ทำให้ข้อมูลของเขาถูกมองว่าน่าเชื่อถือน้อยกว่าเจ้าหน้าที่ทหารโดยตรงอะครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แต่ต้องไม่ลืมว่าจอช คแนปไม่ใช่นักข่าวธรรมดานะคะ เขาเป็นนักข่าวสืบสวนสอบสวนที่ได้รับรางวัลมาแล้ว มีแหล่งข่าวในวงในเยอะมาก
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นคนแรก ๆ เลยที่นำเสนอเรื่องราวของ Area 51 แล้วก็บ๊อบลาซาสู่สาธารณะค่ะ
ใช่ใช่จำได้จำได้
การที่คณะกรรมาธิการเชิญเขามาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีข้อมูลบางอย่าง ที่หน่วยงานรัฐเองก็ไม่มี หรืออาจจะต้องการมุมมองที่กว้างกว่าจากคนที่ติดตามเรื่องนี้มายาวนานแล้วก็รอบด้านมากๆค่ะ
มีการคาดเดากันไปต่างๆ นานาเลยนะ บ้างก็ว่าเขาอาจจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการลับที่เคยร่วมงานกับอดีตวุฒิสมาชิกผู้ล่วงลับแฮร์รี่ รีดซึ่งแกผลักดันเรื่อง UAP อย่างจริงจังมาก
ค่ะ ท่านรีดนี่สำคัญมาก
หรืออาจจะเกี่ยวกับข้อมูลที่เขาได้รับมาระหว่างการเดินทางไปรัสเซีย หรือสมัยก่อนนู้นเป็นสหภาพโซเวียต ที่มีข่าวลือหนาหูเลยว่าเขาได้เอกสารลับเกี่ยวกับ UFO กลับมาด้วย
เรื่องไปรัสเซียนี่ก็น่าสนใจนะคะ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าด้วยเครือข่ายแล้วก็วิธีการทำงานของคุณนับเนี่ย รัฐบาลสหรัฐตอนนั้นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไปทำอะไรหรือว่าได้ข้อมูลอะไรกลับมาบ้าง
เป็นไปได้นะ
ไม่ว่าเขาจะมาให้การในประเด็นไหนนะคะ การปรากฏตัวของจอช คแนปในฐานะพยานเนี่ยย่อมบอกได้ว่าเขามีข้อมูลหรือมุมมองที่คณะกรรมาธิการเห็นว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ
โหลุ้นเลย อยากรู้มากว่าจะได้ยินอะไรเด็ดๆ จากปากนักข่าวระดับตำนานคนนี้ เอาละครับ คนสุดท้าย พยานหน้าใหม่ที่ยังไม่มีใครรู้จักชื่อเสียงเรียงนามมาก่อนเลย คุณดิลเลนโบแลนจากกองทัพอากาศเหมือนกัน
ค่ะ
คนนี้แหละคือไพ่ลับของจริง อีหยังวะเนี่ย
ใช่ค่ะ จากข้อมูลเบื้องต้นเท่าที่มีการเปิดเผยนะคะ คุณบอลแลนเนี่ยเคยเป็นนักวิเคราะห์ข่าวกรองหรือ Intelligence Analyst ให้กับ BAE Systems ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำเลยนะ ด้านอุตสาหกรรมอวกาศ แล้วก็การป้องกันประเทศ
โปรไฟล์ดีเลย
แล้วก่อนหน้านั้นอีกช่วงปี 2010 ถึง 2013 เขาเคยปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานข่าวกรองภูมิสารสนเทศ หรือ National Geospatial Intelligence Agency หรือ NGA ของกองทัพอากาศสหรัฐค่ะ
NGA
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม แล้วก็ข้อมูลเชิงพื้นที่โดยตรงเลยค่ะ
โห โปรไฟล์เป็นนักวิเคราะห์ข่าวกรองเลยนะ ทำงานกับข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมด้วย น่าสนใจมาก แต่ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าแกไปเจออะไรมาหรือว่าจะมาให้การเกี่ยวกับอะไรกันแน่
ใช่ค่ะ ยังไม่รู้เลย
นี่แหละที่ทำให้ hearing รอบนี้เนี่ยน่าติดตามขึ้นไปอีก การมีตัวละครลับแบบนี้โผล่มานี่มันชวนให้ลุ้นจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ การที่คุณบอลเลนมีพื้นฐานด้านการวิเคราะห์ข่าวกรองภูมิสารสนเทศเนี่ย มันก็ทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆ นานาว่า เขาอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจจับ UAP ด้วยระบบดาวเทียมหรือเปล่า
อ่า เป็นไปได้
หรืออาจจะมีประสบการณ์ตรงในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์เหล่านี้ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่การคาดเดาค่ะ ต้องรอฟัง
ต้องรอฟังจริง ๆ ครับ ถึงแม้ว่ารายชื่อพยานทั้ง 4 คนจะดูน่าสนใจแล้วก็มีประเด็นให้ติดตามเยอะมากเลยนะ แต่ก็มีเสียงสะท้อนในเชิงกังวลออกมาเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะจากกลุ่มที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมาก
ค่ะ ประเด็นหลักเลยก็คือความคาดหวังหลังจากที่เดวิดกรัชออกมาให้ข้อมูลเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ๆ ใช่ใช่คนนั้นจุดประเด็นใหญ่เลย
ในตำนานหรือ Legacy Program นะคะ ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการเก็บกู้ยาน หรือวิศวกรรมย้อนกลับเทคโนโลยีที่ไม่ใช่มนุษย์
ครับ
แต่ดูเหมือนว่าพยานในรอบนี้จะยังไม่ใช่กลุ่มคนเหล่านั้นโดยตรงค่ะ
ใช่เลยครับ เหมือนกับว่าพยานชุดนี้เนี่ย แม้จะมีโปรไฟล์ดี เป็นทหาร เป็นนักบิน หรือนักวิเคราะห์ข่าวกรองก็จริงนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในกลุ่มผู้สังเกตการณ์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เผชิญหน้าโดยตรง
เป็น first hand observer witnesses ซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ มากกว่าที่จะเป็นคนที่อยู่ในวงในจริง ๆ ของโครงการลับตามที่กรัชกล่าวอ้าง ซึ่งมันก็ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้นะว่า ข้อมูลที่เราจะได้ยินใน hearing เนี่ย มันจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่า ถ้าคนที่รู้ลึกจริง ๆ ยังไม่กล้าออกมาล่ะ
มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากหลายแหล่งนะคะว่า มีบุคคลที่อาจจะเคยเกี่ยวข้องกับโครงการลักษณะนั้นอยู่จริง แล้วพวกเขากำลังพูดคุยกับนักข่าวหรือตัวแทนบางคนอยู่เบื้องหลัง
อ๋อ มีการคุยกันอยู่
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะ เพราะว่ากังวลเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ เข้าใจได้
ทั้งความปลอดภัยส่วนตัวแล้วก็ผลกระทบต่อหน้าที่การงานด้วย คือมันยังไม่มีหลักประกันที่ชัดเจนเพียงพอที่จะให้พวกเขารู้สึกมั่นใจที่จะก้าวออกมานะคะ
ประเด็นเรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ ลองคิดดูว่าการออกมาเปิดโปงข้อมูลระดับนี้ มันต้องแบกรับความเสี่ยงมหาศาลเลยนะ ทั้งอาชีพการงาน ชื่อเสียง หรืออาจจะกระทั่งความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ เสี่ยงมาก
ถ้าไม่มีระบบคุ้มครองพยานที่ดีพอเนี่ย ก็ยากที่จะมีใครกล้าเสี่ยงขนาดนั้น มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาอีกว่า เอ๊ะทำไมกลไกคุ้มครองถึงยังไม่พอ มันติดขัดที่ตรงไหน เป็นเพราะการเมืองภายในหรือเปล่า หรือเป็นเพราะแนวคิดเรื่องรัฐซ้อนรัฐหรือ Deep State
อืม
มันมีอยู่จริงแล้วกำลังขัดขวางกระบวนการนี้อยู่ หรือจริง ๆ แล้วมันไม่มีโครงการลับอะไรแบบนั้นเลย คือแบบปั่นกันเก่งหรือเปล่า คิดแล้วก็ซับซ้อนจริง ๆ ครับ
มันเหมือนการต่อสู้กับกำแพงแห่งความลับที่หนาแล้วก็สูงมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าหากมีกลุ่มคนที่ต้องการปกปิดข้อมูลอยู่จริง พวกเขาก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถสูง มีการวางแผนที่รัดกุมมากๆ ทำให้การเจาะเข้าไปหาความจริงเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่เลย
เดวิดกรัชเองที่เป็นคนจุดประเด็นเรื่อง Legacy Program ก็เผชิญกับการตรวจสอบ แล้วก็แรงกดดันอย่างหนักเลยนะคะ หลังจากที่ออกมาให้ข้อมูล คงไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับรายชื่อพยานชุดนี้ หรือคิดว่ามันเป็นการเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือเปล่า
ถึงแม้ว่า hearing ครั้งนี้อาจจะยังไม่ได้พยานจากโครงการลับโดยตรงอย่างที่หลายคนคาดหวังนะครับ แต่การจัดไต่สวนสาธารณะในลักษณะนี้ก็ยังมีความสำคัญอย่างยิ่ง
อย่างแรกเลยคือมันช่วยสร้างแล้วก็รักษาความตระหนักรู้เกี่ยวกับประเด็น UAP UFO ให้กับสาธารณชนในวงกว้างขึ้น คนที่ไม่เคยสนใจก็อาจจะหันมาให้ความสนใจแล้วก็ตั้งคำถามมากขึ้น
อ๋อ เหมือนกันค่อยๆบ่มเพาะความสนใจในสังคมไปเรื่อยๆ สินะครับ ไม่ให้เรื่องมันเงียบหายไปทำให้เกิดแรงกดดันไปสู่ผู้มีอำนาจตัดสินใจมากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณว่าประเด็นนี้มีความสำคัญ ต้องการความโปร่งใส ต้องการคำตอบ การมี hearing อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันช่วยให้เรื่องนี้ยังคงอยู่ในการรับรู้ของสาธารณะ แล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติด้วย
ครับ
นอกจากนี้นะคะที่สำคัญมาก ๆ คือ การไต่สวนสาธารณะเรื่อง UAP UFO รอบนี้ ยังจัดขึ้นควบคู่ไปกับความพยายามผลักดันกฎหมายเปิดเผยข้อมูล UAP ปี 2025 หรือ UAP Disclosure Act of 2025 ด้วยค่ะ
อ๋อ มีเรื่องให้ตามต่ออีกแล้ว แสดงว่า hearing ครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนที่ใหญ่กว่า เพื่อให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นระบบในอนาคตเสียนะครับ
ใช่เลยค่ะ
น่าสนใจมาก งั้นเรื่องกฎหมาย UAP Disclosure Act 2025 นี่ไว้เรามาเจาะลึกกันในโอกาสหน้านะครับทุกคนสัญญาเลย
ได้เลยค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นจริง ๆ การมีพยานระดับสูง หรือคนที่มีประวัติน่าสนใจอย่างคุณนาชลี นาวาตรีวิกกินส์ คุณคแนป หรือแม้แต่หน้าใหม่อย่างคุณบอลแลนด์มาให้การในสภาเนี่ย ก็ถือเป็นก้าวสำคัญนะคะ ในการยืนยันว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องจริงจังที่ต้องได้รับการตรวจสอบอย่างโปร่งใส ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหรือจินตนาการเพ้อฝันค่ะ
เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกภาพรวมของ UFO Hearing หรือการไต่สวน UAP รอบใหม่กันไปพอสมควรแล้วนะครับ เห็นได้ชัดว่าถึงแม้จะยังไม่ถึงจุดที่หลายคนคาดหวังไว้เป๊ะๆ แต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็มีความสำคัญไม่น้อยเลยทีเดียว
คงต้องรอติดตามชมกันในวันที่ 9 กันยายนนี้ละค่ะ ว่าจะมีข้อมูลใหม่ๆ หรือว่าหลักฐานที่น่าสนใจอะไรถูกเปิดเผยออกมาในการไต่สวนบ้าง ซึ่งน่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะ จะมีเซอร์ไพรส์หักมุม หรืออาจจะราบเรียบกว่าที่คิด พวกเราก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดแน่นอน แล้วนำมาสรุปวิเคราะห์ แล้วก็เมาส์ให้ฟังกันอีกแน่นอน ที่ช่องเปิดห้องลับ UFO Alien Disclosure นี่แหละครับ
แน่นอนค่ะ
สุดท้ายนี้ถ้าชอบการเจาะลึกแบบนี้ ก็ฝากกดชอบ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานตาดำๆของเราด้วยนะจ๊ะ ขอให้รักพวกเราน้อยๆ แต่รักนานๆนะจ๊ะ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้าครับ
สวัสดีค่ะ